สวัสดีครับสำหรับช่างหาเรื่องทำวันนี้นะครับก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่กับ ล้อรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เกิดปัญหาอีกแล้วครับก็คือลูกปืนแตกนะครับ สำหรับ ล้อนี้นะครับก็จะเป็นล้อใหญ่นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางก็ สองจุดเจ็ดห้า นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นยางใหญ่ แต่ว่าปัญหานะครับนี่ครับอยู่ในเบ้าลูกปืนเนี่ย ก็คือลูกปืนมันแตกนะครับ ตัวในนะครับตัวในก็จะใช้ หกสองศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่ง ซึ่งขอบขอบเขานะครับเอาเอาไม่ออกนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราซูมดูขอบด้านในนะครับเอาไม่ออกนะครับตียังไงก็ไม่ออกนะ ก็ใช้ลูกปืนนะครับหกสองศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนวงนอกนะครับ วงนอกตรงนี้นะ ก็จะใช้นะครับหกสามศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เราเปลี่ยนได้แต่ตัวในนะครับขอบด้านในนะครับ เอาไม่ออกนะเดี๋ยวเรามีวิธีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเอาออกนะครับ ปกตินะครับเราก็จะทำเครื่องมือพิเศษนะครับเนี่ยก็จะทำเป็นตัวนี้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กนะครับเหล็ก เหล็กเส้นนะครับหาที่พอเหมาะพอเหมาะหน่อยนะ แล้วก็ แย่เข้าไปนะครับแย่อีกฝั่งหนึ่งนะ แย่อีกฝั่งหนึ่งก็ตรงนี้ แล้วก็ให้มันงองอตรงปลายนะครับ ปลายแล้วก็จิก แล้วก็จิกลงไปนะครับจิก ให้เขาให้ดูตรงนี้ จิกตรงขอบนี้มันจะมีร่องอยู่นะ อันนี้เราก็จิกไปแล้วนะครับตีแล้วตีไปแล้วนะครับก็ยังไม่ออกนะครับก็ยังแน่นๆอยู่นะครับ เราก็มีวิธีใหม่นะครับก็คือ เดี๋ยวจะต้องนะครับ ใช้เครื่องเชื่อมนะครับ เชื่อมให้มันเป็นปมนะตรงนี้ เดี๋ยว ส่องส่องแดดครับเพราะเพราะมันมืดค่อนข้างที่จะมืดนะครับตอนนี้ เนี่ย เดี๋ยวชี้ก่อนนะเดี๋ยวให้เห็นแล้ว แล้วก็จะใช้เครื่องเชื่อมนะครับเชื่อมให้มันเป็นปมใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ใหญ่ๆเป็นปมขึ้นมาเลยแล้วเราก็จะตอกนะครับตอกออกนะครับมันจะจะง่ายกว่านะ เนี่ย นี่ก็เตรียมเครื่องเชื่อมมาแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวเชื่อมก่อนนะ อันนี้ก็หาจับกาวไม่ได้นะครับ ก็สีเขาจะค่อนข้างที่จะหนานะครับ สีสีเขานะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับอาจจะ จับตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้เพราะว่ากาวไม่ถึงกันนะเรามาจับด้านในแล้ว ก็จัดการเลยครับ นี่ครับก็จะเป็น เป็นปมอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นปมในลักษณะนี้ เนี่ย แล้วก็ตอกเลยครับ ออกละเห็นไหม กว่าจะออกได้นะครับ ก็ใช้วิธีนะครับการเชื่อมนะครับเนี่ย ใช้วิธีการเชื่อมอย่างนี้ ใช้วิธีการเชื่อมนะครับเชื่อมให้ ให้มันเป็นปมอย่างนี้นะ เชื่อมให้มันเป็นปมอย่างนี้แล้วก็ใช้วิธีการตอกนะครับ ตอกเข้าไปครับด้านใน มันก็จะโดนโดนรอยเชื่อมนะครับแล้วก็จะออกได้ง่ายกว่านะครับซึ่งถ้าไม่มีจุดนี้นะครับมันก็จะไม่สามารถที่ว่าจะตอกออกได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีมุมนะครับ ด้านใน ด้านในมันจะไม่มีมุมเลยครับ เพราะว่าบาร์ด้านในมันจะมันจะขวางอยู่ การตอกก็จะค่อนข้างที่จะยากครับ ก็โอเคครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขอขัดหน่อยฮะแล้วก็ใส่ลูกปืนก็เสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆครับ แก้ปัญหา เอา ขอบลูกปืนนะครับที่ ที่ลูกปืนมันแตกนะครับแล้วก็เอาออกไปที่เรียบร้อยนะครับโดยการเชื่อมนะครับเชื่อมเชื่อมตรงนี้แล้วก็ใช้วิธีการตอกออกนะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับใช้ หกสองศูนย์หนึ่งนะครับลูกเล็กนะครับ ลงไปก่อนนะ รุ่นนี้นะครับใช้สองลูกนะครับด้านด้านข้าง นี่เราก็ทำการขัดเรียบร้อยครับ การตอกนะครับหาเหล็กนะครับที่มีหน้าสัมผัสนะ ให้มันเท่ากับรูตรงกลางนี้ ค่อยๆตอกไป ทีนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับหกสามศูนย์หนึ่ง ถ้ามันหลวมเกินไปนะครับหาแผ่นเมทัลชีทนะครับมาตัดนะครับแล้วก็ใส่ด้านข้างนะครับแล้วก็ค่อยๆตอกลงไปนะครับใช้ได้เหมือนกันนะ แต่นี้ยังไม่หลวมนะครับฝั่งนี้ บางล้อนะครับมันหลวมนะครับเราก็ใช้วิธีการใช้เมทัลชีทนะครับ ใช้เมทัลชีทนะครับตัดเป็นแผ่นนะครับแล้วก็รองด้านข้างนะครับแล้วค่อยๆตอก อันนี้โอเคครับ รุ่นนี้ก็จะมีบ่าออกมาหน่อยนึงนะ อันนี้ก็ได้ได้เท่านี้ครับ ใส่ใส่ ใส่กันกันไว้นะครับ จริงๆจะใส่ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่นี้เราเรามีลูกปืนเยอะตอนนี้ก็เลย ใส่ไปเลยครับสองตัวป้องกันนะ จริงใส่แค่ตัวเดียวนะครับนี้เราใส่สองตัวนะครับป้องกันนะ ป้องกันการเกิด ปัญหานะครับลูกปืนแตกในอนาคตเนี่ย ก็โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับเกี่ยวกับงานอะไรก็ตามนะครับ เกี่ยวกับงานอะไรก็ตามนะครับที่เราได้ซ่อมได้สร้างขึ้นมานะครับเราก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปใส่รถครับ อันนี้ยังดีอยู่